หน้าก็จะหย่อนคล้อยไปตามระยะเวลาจะเริ่มแบบ cast งานไม่ได้ความแก่ เต้ยนะคะ อายุ 44 ปีแล้วค่ะ ก็ปกติแล้วก็จะทำงานเป็นพริตตี้ MC นางแบบค่ะ แล้วก็จะมีเปิดร้านสูทค่ะ เนื่องจากแบบสายงานเนาะสิ่งที่ผลกระทบมันตามมาก็คือเนี่ยแหละ ความแก่ หางตาตกมีริ้วรอยตีนกา มีร่องน้ำหมาก แล้วก็ความหย่อนคล้อยของแก้ม อันเนี้ยปัญหาสำคัญที่ มันทำยังไงก็ไม่หายแล้ว ก็จะมีผลกับการ cast งานเนาะส่วนใหญ่หลังๆ ก็จะเริ่มแบบ cast งานไม่ได้บ้างเนาะหนึ่งเนื่องจากอ่ะเราก็เข้าใจด้วยความที่อายุเยอะแล้วเนาะสภาพ ผิวเขาเรียกอะไรสภาพหน้าก็จะหย่อนคล้อยไปตามระยะเวลาค่ะ
ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป